อย่ายิ้ม <laughs> น่าน้องลี่ย้อย นี่ <laughs> Happy birthday ย้อนหลัง
ดูดูสนอน
<laughs> สนอให้เธอมื้อเช้านี่เลย เปิดเลยก็ได้
โทรศัพท์
กบซื่อ กบซื่อ
อะไรเนี่ย
สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องอยู่อีกแล้ว มื้อนี้น้องอยู่ก็มา สิเฮ็ดเซอร์ไพรส์น้องลี่เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดน้องลี่เนาะทุกคน ก็เลยว่าเมื่อวานนี้ไปแล้วบ่ได้เอาของขวัญให้น้องลี่มื้อนี้จะไปเอาของขวัญให้น้องลี่เดี๋ยวเบิ่งของขวัญของเฮาเด้อ นี่อันนี้เป็นของขวัญของเฮา เดี๋ยวเราจะไปให้น้องลี่ว่าแม่นหยังให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน น้องยูก็บ่บอกเด้อว่าแม่นหยังบ่เป็นของราคาแพงดอกเพราะว่าน้องยูบ่มีเงินซื้อของราคาแพงให้น้องลี่ แต่ว่าจะเป็นของที่น้องลี่นุ่งและน้องลี่จะคิดฮอดพวกเฮานั่นเอง เดี๋ยวเราสิเอาไปให้น้องลี่อยู่โรงเรียน แต่บ่ฮู้ว่าน้องลี่จะไปแล้วไปเบิ่งน้องลี่ก่อนว่าน้องลี่สิเป็นจังไดเดี๋ยวเราสิไปวางแผนกันใหม่ <laughs> ตอนนี้วางแผนกับน้องบอมว่าจะเอาไปให้น้องลี่อยู่โรงเรียน ถ้ารถรับส่งมาแล้วจะไปโรงเรียนเลย อันนี้พายุเขา ยังฝนอยู่ อยู่โรงสารยังฝนตกทุกมือเลยทุกคนบ่มีบ่มี อันถือว่า ภาษาอังกฤษว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนเลยถ้ารถรับส่งมาครับ อันนี้เป็นคอกไก่เลยทุกคน <laughs> มาอยู่หลังเฮือน อืม อันนี้เป็นกองฟืน เดี๋ยวเราจะไปไปโรงเรียนก่อนถ้ารถรับส่งมาแล้วเราจะไปโรงเรียน เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่โรงเรียนเลย ว่าน้องอยู่และอยู่กองอยู่กองไอ อยู่กองไอ้นี่มันเป็นหยังอยู่นำน้องลี่อันนี้เป็นห่อมื้อเช้านี่ได้ทุกคน ห่อตั้งแต่เช้าๆคุณจนว่าได้แบบนี้แหละความงาม <laughs> บ่แม่นหยังบ่ฮู้ห่อได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่โรงเรียนเลย ว่าน้องลี่สิมักบ่ของขวัญที่น้องแฝดซื้อให้ไป ตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะทุกคน กำลังย่างขึ้นห้องเปียไปเบิ่งน้องลี่ว่าสิอยู่ห้องบ่ เคมี เห็นแล้ววะ นี่ลี่อยู่หันทุกคน
พี่เสยเสย
นี่นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวเอาเอาเข้าในก่อนเอาเข้าในก่อน
นี่เป็นของขวัญที่เราห่อให้น้องลี่
เอาเข้าในก่อน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าที่โรงเรียนเราเลย ตอนนี้ก็ได้วางแผนให้น้องลี่เข้าไปในห้องเรียนละ
แน่ทุกคนนี่ก็คือของขวัญที่เรารอไม่สวยเลย มันไม่งามคืออาจารย์เลยทุกคน
เดี๋ยวจะไปให้น้องลี่เลย มันจะคืออะไรนะเนาะ แต่เฮาเฮาบ่เคยซื้อเครื่องให้ไผได้
นี่ นี่น้องน้องแม่นที่เขาเคยเห็นมันเกิดใครเลย
เพราะว่าเพราะว่าบ่อัน วันเกิดอันอยู่ที่บ้านนอกจังซี่น่ะส่วนหลายจะเอ็ดวันเกิดจะบ่ได้หยังส่วนหลายได้แต่น้ำกับเป๊ปซี่
นี่เราจะไปเชื่อนเชื่อนก่อนเด้อ
ฉันก็เลยเอาไปให้น้องลี่เลยกำลังย่างให้น้องลี่
นี่ได้โซ่กับทุกคนน้องแม่
อย่ายิ้ม <laughs> น่าน้องลี่ย้อย
เอาให้
นี่
ก่อนวันเกิด
<laughs> Happy birthday ย้อนหลัง
ดูดูฉันหอน
<laughs> สนอให้เธอมื้อเช้านี่เลยเปิดเลยก็ได้ว่าเป็นอะไร <laughs> แต่ต้องว่าเอาของกลับคืนเนาะ <laughs>
กล่องฉันจะเอากลับคืนนั่นกล่องนี้เป็นกล่องโทรศัพท์
ห่วงกล่องจิกค่อยๆได้เวลาจึงได้หลาย <laughs> อย่าจิกลืมติดหลายๆเออมึงเนาะ
เบิ่งอยู่หอนตลก
<laughs> บานห่อกระต้ม <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อันนี้มีเลขรหัสอันดูบักอะไรอัน
ว้าวโทรศัพท์
กบซื่อๆกบซื่อๆ
อะไรเนี่ย
แอ
เสื้อว่ะ
หลอกให้มันเลย
ติดกาวอีกเสื้อ
นี่ซื้อเสื้อด้วย
เสื้อไม่เป็นของเสื้ออะไรของเรา
ขอบใจเลย
ไม่เป็นไร
มักบอกมักเลย
มากเว้ยใส่เลยก็ได้
อันนี้อันนี้เดี๋ยวไปถ่ายคลิปแล้วซีใส่ให้เบิ่ง
น่ะน้องลี่ใส่ของน้องแฝดให้บึ้ง
ไปเก็บกล่องเข้า
คิดว่าได้โทรศัพท์สิดอก
เก็บกล่องเข้าไปเงินคือเก่า
โอ้ย โอ้ยตายตายตาย
เอาเมียนเลยแม่นี่น่ะ
ของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดให้น้องลี่เมื่อวานนี้ไปยังไม่ยังบอมเมื่อวานนี้ไป
ไปพวกเฮาไปเหือนน้าสาวแล้วน้องลี่และแซดบอกว่าอันมาวันเกิดแล้วก็เลยว่าบ่ได้กลับเหือนของพวกเฮาก็เลยแว่เหือนน้องลี่เลยแล้วก็ลืมของขวัญให้น้องลี่ก็เลยมาให้ตอนเช้าเอา
ว่า ว่าสิให้เมื่อวานนี้แต่ว่าลืมลืมไว้อยู่เฮือน
ได้อยู่ครับผม
<laughs> ตัดเอาวัวเอา
เดี๋ยวโอ้โหผมว่ายาก อ่ะตั้งจะเอากลับนะวันนี้
<laughs> เอาของไว้อยู่ข้างใน
เราเราพี่บอกว่าเอาของไว้แล้วเราเอากล่องเก่า
โมเมนต์เลยเลย
เอาวันนี้เพิ่นมาจัดหัว
บ่ฝนตก
เมื่อวานนี้ไปวันเกิดย้อนมื้อนี้มาย้อนหลังให้น้องลี่
ขอบใจอีกเทื่อนึงเด้อ ดีใจแฮง
ถ่ายเอานักเรียน อันนี้ก็เป็นสมาชิกห้องเฮาอาจารย์ยังไม่ได้เข้าห้องเนาะ
เราจะออกไปเล่นข้างนอกกัน
เราจะออกไปเล่นข้างนอกนะบ่ไปนอกอะลี่มื้อนี้สิมาติดน้องลี่เด้อทุกคน เลาะติดคนงามเบิ่งอาจารย์ให้ได้ได้ นี่สมาชิกสมาชิกห้องเฮาอันนี้ก็เป็นน้องมุกรองสารนั่นเอง
อย่าลืมปักซ่องเด้อ
ฝากซองไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องมุกเด้อน้องลี่ดิ
ก็น้องลี่แม่นันเพื่อบางคนที่ยังบ่ฮู้จักน้องลี่เป็นน้องของเอิญรถเด้ออยู่ในซองน้องรจนาลองตามไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อทุกคนใกล้สิใกล้สิ
ใกล้สิผ่านกด YouTube แล้ว ตอนนี้กำลังไปได้ด้วยดีเนาะ
อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อม
ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าดีหน้าโรงเรียนของเราได้เปิด อันนี้ก็เป็นรถที่มาจอดไว้ต่อหน้า อันนั้นก็เป็นกลุ่มนักเรียนลุมกันซื้อ
ทุกคนมื้อนี้เฮาก็บ่ได้มีอย่างเนาะเฮาก็อ่านเอาของขวัญมาให้ลี่ซื่อๆเฮาก็สิขอปิดคลิปไปเฮียนก่อนเด้อทุกคน
แม่น
ถ้าใครมักคลิปนี้ของพวกเฮาก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราพร้อมเด้อเพื่อจะเป็นกำลังใจให้บอมกับยูและลี่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้พวกเราก็
บ่ได้เห็นคลิปเลยบ๊ายบาย